ยินดีต้อนรับสู่ช่องแมวฟังเพลิน ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องด้วยนะคะ ทุกคนสามารถสนับสนุนค่าชาค่ากาแฟให้ช่องได้ที่เลขบัญชีกรุงไทย หกหกศูนย์ห้าเก้าสองห้าสามหนึ่งเก้า ได้ค่ะ เพื่อเป็นการสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ช่องทำนิยายต่อไปค่ะ วิวาห์สามคราตอนที่ ยี่สิบเจ็ด องค์รัชทายาทว่าที่จักรพรรดิแห่งแว่นแคว้น โอรสสวรรค์องค์ถัดไปหากต้องการชีวิตของพระองค์นั้นไม่ต่างอะไรจากการปลงพระชนก่อกบฏ เมื่อไรที่เรื่องแดงขึ้นมาโทษสถานหนักคือประหารชีวิตเก้าชั่วโคตร พวกเขามีกันอยู่แค่สองคนคนหนึ่งป่วยหนักใกล้ตายส่วนอีกคนคือภรรยาชายที่ถูกผูกติดอยู่กับชีวิตแต่งงาน ด้วยเหตุนี้การคิดอยากเข้าวังหลวงสักครั้ง จึงไม่ใช่เรื่องง่ายดังนั้นอย่าได้เอ่ยถึงการเอาชีวิตของว่าที่จักรพรรดิผู้ซึ่งพำนักอยู่ในตำหนักบูรพาเขตพระราชฐานชั้นในเลย มิหนำซ้ำยังมีองครักษ์เงาคอยติดตามข้างกายอยู่ตลอดเวลา บางทีพวกเขาอาจกำลังเอาไม้ขีดไปงัดไม้ซุง รนหาที่ตายแต่ในเมื่อลู่หวั่นเฉิงต้องการชีวิตเซียวเชิง และหลินชิงอยู่เองก็อยากให้เขียวเชิงตายเช่นเดียวกัน ถ้าอย่างนั้นก็แค่ลงมือทำมันเสีย นางกำนัลภายในราชสำนักยังลอบปลงพระชนฮ่องเต้ขณะบรรทมได้ แล้วเหตุไฉนพวกเขาถึงจะเอาชีวิตของว่าที่จักรพรรดิผู้เดียวไม่ได้ ก่อนหน้านี้หลินชิงอยู่ไม่เคยมีความคิดอยากลงมือกับรับทายาท อย่างมากก็แค่คิดจะจัดการฮองเฮา รัชทายาทไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดกับสมรสพระราชทาน จึงไม่มีรายชื่ออยู่ในบัญชีแค้นของเขา แต่วันนี้ที่หอจินซั่วสุราที่อีกฝ่ายดื่มไปแล้วจอกนั้น ทำให้เขารู้สึกสะอิดสะเอียนได้อย่างแท้จริง เขาเป็นบุรุษย่อมมองออกว่าแววตาที่รังทายาทใช้มองตนเองนั้นหมายถึงอะไร แต่งงานกับลู่หวั่นเฉิงมาเป็นภรรยาชายก็ แล้วไปเถอะหากผู้ใดกล้าบังคับข่มเหงเขาอีก ต่อให้อีกฝ่ายจะเป็นถึงว่าที่จักรพรรดิแห่งแว่นแคว้น เขาก็ไม่มีทางยกโทษให้เป็นอันขาด ยามลู่หวั่นเฉิงยังมีชีวิตอยู่เซียวเชิงที่ยังต้องให้เกียรติหนานอันโหวก็คงไม่คิดจะทำอะไรล้ำเส้น แต่เมื่อใดที่ลู่หวั่นเฉิงสิ้นใจ มีความเป็นไปได้ที่เซียวเชิงจะลงมือกับเขา หากมัวแต่นั่งนิ่งเฉยสู้ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมยังดีเสียกว่า เบื้องหน้าคล้ายเขาช่วยลู่หวั่นเฉิง แท้จริงแล้วลู่หวั่นเฉิงกำลังช่วยเขาต่างหาก ครั้นได้สัมผัสความอบอุ่นจากมือของหลินชิงหยูและกลิ่นหนังสือจางๆบนร่างกายเขาลู่หวั่นเฉิงก็เริ่มหายใจเป็นปกติชั่วขณะนั้นนอกจากเสียงสายลมสายฝน คนทั้งสองได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของกันและกันเท่านั้น กระทั่งฮวนถงเห็นว่าประตูห้องนอนเปิดกว้าง ท่านโหน้อยที่ควรหลับไม่รู้เรื่องรู้ราวอยู่บนเตียงหายตัวไป แต่รถเข็นกลับยังวางอยู่ในห้อง ก็รีบวิ่งมาที่ห้องหนังสือด้วยความร้อนใจ จนเจอคนทั้งสองที่หน้าประตู ฮวนถงพรูลมหายใจยาวเหยียดด้วยความโล่งอก เอ่ยถาม ไฉนท่านโหน้อยถึงมาอยู่ที่ห้องหนังสือขอรับ รถเข็นก็ไม่นั่งหลินชิงอยู่สงบสติหันไปพูดกับลู่หวั่นเฉิง เจ้าไม่ควรตากลมข้าจะอุ้มเจ้ากลับห้องเอง อดีตที่ผ่านมาของลู่หวั่นเฉิงการวางแผนฮุบสมบัติและการลงมือทำร้ายผู้อื่นนั้นเป็นเรื่องที่ไม่มีวันเป็นไปได้สำหรับเขา ระหว่างที่ลู่หวั่นเฉิงกำลังจดจ่อฮึกเหิมอยู่กับการตัดสินใจ จู่ๆได้ยินคำพูดนี้โดยไม่ทันตั้งตัว ชั่วขณะนั้นจึงฮึกเหิมยิ่งกว่าเดิม เพียงแต่ฮึกเหิมคนละแบบเท่านั้น เขาเอ่ยอย่างเหลือเชื่อ เจ้าอุ้มข้า อืม ลู่หวั่นเฉิงร่างกายอ่อนแอเยี่ยงนี้ ถึงแม้ว่าหลินชิงหยูจะไม่เคยฝึกวรยุทธ์มาก่อน แต่อย่างไรก็เป็นบุรุษปกติทั่วไปคนหนึ่ง ฉะนั้นแล้วการอุ้มลู่หวั่นเฉิงจะนับเป็นกระไร หลินชิงหยูจับมือลู่หวั่นเฉิงขึ้นพาดบ่าตน เกาะให้แน่น จุดจุดจุด อุ้มท่าเจ้าหญิงด้วย ลู่หวั่นเฉิงชักมือกลับทันใด ไม่ไม่ไม่แค่แค่ข้าเดินกลับเองได้ เพียงเท่านี้หลินชิงหยูก็รู้แล้วว่าศักดิ์ศรีลูกผู้ชายอันไร้ประโยชน์ของลู่หวั่นเฉิงกลับมากำเริบอีกคราแล้ว หากรอให้เจ้าย้ายร่างกลับไปเอง ฟ้าคงสว่างพอดี ดึกดื่นค่อนคืนเดินจากห้องนอนมายังห้องหนังสือ ยามเดินมานั้นลู่หวั่นเฉิงยังไม่รู้สึกอะไร แต่เพิ่งจะมารู้สึกในเวลานี้เองว่า ตัวเองไม่เหลือเรี่ยวแรงแล้วจริงๆคิดอยากจะหยัดกายลุกขึ้นยืนยังยาก เขาจึงจำต้องกัดฟันยอม เช่นนั้นให้ฮวนถงแบกข้าขึ้นหลัง กลับไป ภายในห้องนอนทั้งประตูและหน้าต่างปิดสนิทตัดขาดจากพายุฝนฮวนถงปรนนิบัติลู่หวั่นเฉิงผลัดเปลี่ยนชุดนอนที่โดนฝนสาดจนเปียกชุ่มออก แล้วลู่หวั่นเฉิงถึงค่อยเอนตัวลงนอนบนเตียงอุ่นๆแห้งสนิทไร้ความชื่นสีหน้ายังคงขาวซีดดุจกระดาษภายในโพรงปากมีกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้ง วาลู่ต้มน้ำขิงมาให้ถ้วยหนึ่งลู่หวั่นเฉิงดื่มมันจนหมดด้วยสีหน้ากล้ำกลืน ก่อนสั่งให้ฮวนถงและวาลู่ออกไปได้ ภายในห้องจึงเหลือเพียงเขาและหลินชิงหยู เมื่อสักครู่หลินชิงหยูได้ยินวาลู่บอกว่า ก่อนหน้านี้นางเห็นท่านโหวน้อยหลับไปแล้วจึงกลับห้องพักของตน เช่นนั้นก็แสดงว่าลู่หวั่นเฉิงสะดุ้งตื่นจากห้วงฝัน แล้วเดินไปห้องหนังสือโดยไม่สนใจสิ่งใด หลินชิงหยูนั่งลงข้างเตียง เจ้าฝันร้ายหรือ แม้แต่เรื่องนี้เจ้าก็ยังรู้ น้ำเสียงลู่หวั่นเฉิงกลับมาเรียบเรื่อยเฉยเฉยดังเดิม ข้าฝันร้ายจนตกใจแทบตาย ฝันว่าอะไร ลู่หวั่นเฉิงปิดปากเงียบทำเพียงจ้องมองหลินชิงอยู่นิ่งงันอยู่อย่างนั้นราวกับกำลังพิสูจน์ว่าคนตรงหน้ายังปลอดภัยไม่ได้เป็นอะไร พักหนึ่งเขาถึงแย้มยิ้มเอ่ยถาม เฮ้อเมื่อครูข้าดูอัปลักษณ์ดูน่าเวทนามากเลยใช่หรือไม่ หลินชิงหยูตอบตามตรง น่าเวทนาน่าใช่แต่ไม่ถึงขนาดอัปลักษณ์ นิสัยใจคอเช่นนี้ของลู่หวั่นเฉิง ต่อให้รูปโฉมโดนทำลายเกรงว่าก็ยังห่างไกลจากคำว่าอัปลักษณ์อยู่ดี ลู่หวั่นเฉิงส่งเสียง หงุดหงิดจริงข้าอยากคูต่อหน้าเจ้าแท้ๆ หลังจากที่อยู่กับลู่หวั่นเฉิงมานาน หลินชิงหยูก็เริ่มชินกับศัพท์แปลกประหลาดของลู่หวั่นเฉิงที่มักจะมาอย่างปุบปับเสมอ จึงคาดเดาความหมายที่ลู่หวั่นเฉิงต้องการจะสื่อจากน้ำเสียงที่ใช้ยามเอ่ยปากพูด คำว่า คู คำนี้คงจะหมายถึงหล่อเหลาสง่างามกระมัง หลินชิงหยูกล่าวว่า ข้าคิดว่าเมื่อครู่เจ้าคูมาก ลู่หวั่นเฉิงตะลึงก่อนที่จะค่อยๆถลายตัวเข้าไปซุกในผ้าห่มพร้อมยกผ้าห่มขึ้นมาปิดใบหน้าตน หลังจากผ่านค่ำคืนนี้ไปจากหนึ่งคนที่ลอบวางแผนร้ายอยู่ในห้องหนังสือก็เพิ่มขึ้นมาเป็นสอง รู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยคราหลินชิงหยูไม่ได้รู้จักเซียวเชิงมากไปก็ว่าการเคยพบหน้าเพียงสองครั้ง และความทรงจำที่มีต่อฝ่ายนั้นก็นึกออกแค่คำว่าน่ารังเกียจ แม้ลู่หวั่นเฉิงจะเป็นน้องชายในนามของเซียวเชิง แต่เนื่องจากป่วยนอนซมมาโดยตลอด ทำให้ไม่ได้คลุกคลีกับเซียวเชิงมากเท่าไรนัก ทว่าลู่หวั่นเฉิงคล้ายจะรู้จักเซียวเชิงเป็นอย่างดี โดยเฉพาะเรื่องส่วนตัวและรายละเอียดต่างๆ หลินชิงหยูให้ลู่หวั่นเฉิงไล่เรียงสิ่งที่รู้เกี่ยวกับเซียวเชิงออกมาทีละอย่าง ลู่หวั่นเฉิงนึกอยู่นานถึงเอ่ยว่า สีหน้าที่เซียวเชิงชอบใช้บ่อยๆคือ ยิ้มมุมปากเย็นชา คล้ายยิ้มคล้ายไม่ยิ้ม ลิ้นดันกระพุ้งแก้มทำเหมือนผักกุ้ยช่ายติดฟันอย่างไรอย่างนั้น แล้วเวลาที่เขาพูดส่วนใหญ่ก็มักจะไม่ยินดียินร้าย นิ่งเฉยราบเรียบอยู่ดีไม่ว่าดีก็ชอบเชิดคางคนอื่นขึ้น ลู่หวั่นเฉิงจงใจกดเสียงต่ำเลียนแบบน้ำเสียงเซียวเชิง มองเรา หลินชิงหยู ภายนอกเขาคือองค์รัชทายาทผู้แน่วแน่เฉียบขาด ใจดำอำมหิตแต่เมื่ออยู่ต่อหน้าคนที่ตนรักปักใจ เขากลับดวงตาแดงกำพูดด้วยน้ำเสียงแหบพร่าว่า จุมพิตเราหนึ่งทีเรายกให้เจ้าได้แม้กระทั่งชีวิตและแผ่นดินโคตรเลียนอะ ความเลี่ยนกระแทกหน้าดังตึก หลินชิงหยู จริงสิเขายังมีอีกนิสัยอย่างหนึ่งนั่นก็คือชอบตั้งชื่อเล่นให้คนที่ชอบ ทั้งที่คนอื่นก็มีชื่อเป็นของตัวเองออยู่แล้ว แต่เขากลับไม่เรียกเฮ้อเขาน่ะชอบหยอกชอบเรียกคนอื่นว่า เด็กน้อย น้องน้อย น้องชาย หลินชิงหยูตัดบท พอเถอะเจ้าพูดอะไรที่มันมีประโยชน์ไม่ได้หรืออย่างไร ลู่หวั่นเฉิงหัวเราะ เรื่องที่มีประโยชน์มากที่สุด ข้าพูดไปนานแล้ววะนะ หลินชิงหอยู่นิ่งใช้ความคิด จิ้งฉุนจอวินจู่ ลู่หวั่นเฉิงดีดนิ้ว สติปัญญาล้ำเลิศสมเป็นเจ้าอันที่จริงเรื่องนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องแนวเดิมๆเซียวเชิงกับจิ้งฉุนรู้จักกันในวังมาตั้งแต่เล็ก เป็นเหมยเขียวมาไม้ไผ่คบหากันด้วยรักอันบริสุทธิ์ไร้เดียงสาของวัยเยาว์ ทว่าจิ้งฉุนเป็นเพียงนางกำนัลคนหนึ่ง แล้วว่าจะเหมาะสมกับตำแหน่งไท่จือเฟยได้อย่างไร คนทั้งสองทำได้แค่ลอบติดต่อกัน ภายหลังจิ้งเป่ยออ๋องตกหลุมรักจิ้งฉุน ฮ่องเต้จึงพระราชทานสมรสให้เซียวเชิงตอนนั้นยังไม่ใช่ว่าที่จักรพรรดิเพราะฉะนั้นเพื่อให้ได้รับความไว้วางใจจากฮ่องเต้ เขาถึงไม่กล้าแม้แต่จะตอดอ ข้าหมายถึงเขาไม่กล้าบุ่มบามอได้แต่มองจิ้งฉุนตกแต่งออกไปไกลแสนไกล แล้วมองหาคนที่คล้ายคลึงจิ้งฉุนมาปลอบใจตัวเอง หลินชิงหยูถาม ในเมื่อเรื่องที่คนทั้งสองลอบติดต่อกันเป็นความลับ แล้วเจ้ารู้ได้อย่างไร ลู่หวั่นเฉิงตอบกลับ ข้าย่อมมีวิธีของข้าเจ้าเชื่อข้าเป็นพอ แล้วข้าคล้ายจิ้งฉุนที่ใด ดวงตาใต้หางตาซ้ายของจิ้งฉุนก็มีไฝน้ำตาเช่นกัน ขันทีนางกำนัลส่วนใหญ่ของเขียวเชิงล้วนคล้ายคลึงจิ้งฉุนไม่มากก็น้อย หลินชิงหยู หากเป็นเช่นนี้หมายความว่าเพียงแค่ข้าทำลายดวงตาของข้าทิ้ง เซียวเชิงก็จะเลิกสนใจข้า เป็นไปได้ ลู่หวั่นเฉิงว่า แต่เจ้าคงไม่ทำเช่นนั้นจริงกระมัง ข้าชอบดวงตาของเจ้าตอนนี้มาก แน่นอนว่าไม่ หลินชิงหยูหัวเราะเสียงเย็น ต่อให้ข้าจะไม่ได้รู้สึกอะไรกับใบหน้าของตัวเอง แต่ข้าก็ไม่คิดจะทำร้ายตัวเองเพียงเพราะสุนัขตัวหนึ่ง กำจัดพันศัตรูบาดเจ็บเองแปดร้อยมันจะมีประโยชน์อะไรเขาต้องมองดูฝ่ายนั้นทุกทรมานแสนสาหัสอยู่ไม่สู้ตาย ร้องขอชีวิตด้วยความเจ็บปวดขณะที่ตัวเองปลอดภัยไร้รอยขีดข่วนสิถึงจะถูก เซียวเชิงรักปักใจจิ้งฉุนจอวินจู่ที่ออกเรือนไปยังแดนไกล แล้วพวกเขาจะนำเรื่องนี้มาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง คนทั้งสองตกอยู่ในภวังค์เพียงไม่นานสาวใช้คนหนึ่งจากเรือนเหมือนเยโว่ก็มาขอพบหลินชิงอยู่แจ้งว่ามีเรื่องจะรายงาน จากนั้นนางกล่าวขึ้นทันทีที่หลินชิงอยู่อนุญาตให้เข้ามาข้างใน วันนี้ฮูหยินพาคุณหนูรองออกจากจวนไปตั้งแต่เช้าตรู่ กลับมาอีกครั้งก็ตอนพลบค่ำอี้เหนียงจึงให้ข้าไปสอบถามจากสารถี จนทราบว่าฮูหยินและคุณหนูรองเดินทางเข้าวังหลวงทั้งยังนำของกำนัลจำนวนมากไปด้วย หลังจากนั้นข้าจึงไปพบพ่อบ้านดูแลคลังเก็บของประจำจวน พ่อบ้านกล่าวว่าฮูหยินไม่ได้หยิบเอาของขึ้นใดออกจากคลัง คาดว่าของกำนัลพวกนั้นคงเป็นสินเดิมของฮูหยินเองเจ้าค่ะ เข้าใจแล้ว หลินชิงหยูเอ่ย ฝากขอบคุณอี้เหนียงแทนข้าด้วย นางรอบคอบนัก เข้าวังหนนี้ชัดเจนว่าเหลียงซื่อและลู่เนี่ยนอเถาไม่ต้องการให้ผู้ใดทราบ คราวก่อนที่พวกเขาสามคนเข้าวังด้วยกันเพื่อเข้าเฝ้าฮองเฮาก็เพิ่งจะผ่านมาไม่นาน ซ้ำของเขายังไม่คิดจะแยแสสองแม่ลูกอย่างพวกนาง เช่นนั้นการเข้าวังหนนี้ของเหลียงซือและลู่เนี่ยนอเถา ก็เพื่อประจบเอาใจฮองเฮาอย่างนั้นหรือ หลังหลินชิงหยูเอ่ยบอกความคิดของตัวเอง ลู่หวั่นเฉิงก็กล่าวว่า เหลียงซื่อแต่งเข้าจวนโหมาไม่ใช่แค่ปีสองปี หากฮองเฮาคิดจะให้ความสนใจนางก็คงสนใจไปนานแล้ว เหตุใดจะต้องรออามาจนถึงตอนนี้ หลินชิงหยูพยักหน้าเห็นด้วย หากไม่ใช่ไปเพื่อพบฮองเฮาเช่นนั้นก็เป็นผู้อื่น ภายในวังหลวงฮองเฮาไม่ได้เป็นใหญ่อยู่เพียงผู้เดียว ฮูหยินตราตั้งเดินทางเข้าวังนอกจากตำหนักเฟื่องออี้บางคราวก็จะไปเข้าเฝ้าพระสนมที่ได้รับความโปรดปราน พวกเขาสองคนสบตากันเอ่ยขึ้นอย่างพร้อมเพรียงกัน เฉินกุ้ยเฟย หลินชิงหยูย้อนนึกไปถึงเมื่อวันนั้นที่ตำหนักเฟื่องออี้ ท่าทีที่เหลียงซื่อและลู่เนี่ยนอเถามองรัชทายาท แสดงว่าหลังจากเหลียงซื่อไม่ได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากสามี อำนาจดูแลจวนหลุดลอยทั้งบุตรชายยังไม่อาจมีทายาทพอเห็นว่าชีวิตภายในจวนโหเริ่มตกต่ำ นางจึงต้องมองหาที่พึ่งใหม่จากภายนอกอย่างช่วยไม่ได้ ฮองเฮาไม่ชอบใจฐานะภรรยาใหม่ของเหลียงซื่อ ย่อมไม่มีทางมอบความช่วยเหลือให้นาง และท่ามกลางวังหลังนอกจากฮองเฮาแล้วผู้ที่มีอำนาจมากที่สุดก็คือเฉินกุ้ยเฟย พระมารดาขององค์รัชทายาททั้งนี้ภายในราชสำนักนั้นหนานอันโหรอบคอบระมัดระวัง ไม่แบ่งฝักแบ่งฝ่ายไม่เคยคิดชิงดีชิงเด่นหากเขาทราบเรื่องที่เหลียงซื่อลอบเอาใจเฉินกุ้ยเฟยเข้า ย่อมต้องโกรธเป็นฟืนเป็นไฟอย่างแน่นอนด้วยเหตุนี้พวกนางจึงได้แต่เดินทางเข้าวังแบบเงียบๆ ตำหนักบูรพาขององค์รัชทายาทตำหนักเฟื่องออี้ของฮองเฮาและตำหนักฉางเล่อของเฉินกุ้ยเฟย รวมถึงเหลียงซื่อและลู่เนียนเถาหวันเฉิง หลินชิงหยูเอ่ยเสียงเนิบช้า ข้าอยากกลับจวนสกุลหลินสักหน ลู่หวันเฉิงไม่แม้แต่จะคิด ได้ไปเมื่อไรล่ะ เดี๋ยวนี้ ข้าไปกับเจ้าด้วย หลินชิงหยูเตรียมจะยกเหตุผลเจ้าร่างกายไม่แข็งแรงไม่ควรออกไปข้างนอก มาปฏิเสธแต่กลับได้ยินลู่หวันเฉิงพูดขึ้นมาอีก ว่าจะได้ให้ท่านพ่อตาช่วยตรวจดูด้วยว่าข้าเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ หลินชิงหยูลังเลพักหนึ่งก่อนจะพยักหน้ารับ ร่างกายของลู่หวันเฉิงใกล้จะอยู่เหนือการควบคุมของหลินชิงหยูแล้ว ไม่ว่าเขาจะเก่งกาจมากความสามารถเพียงใด ก็ไม่รู้จริงไม่รู้จริงว่า ควรทำเช่นไรดี ทั่วล่านี้ผู้ที่มีฝีมือทางการแพทย์ล้ำเลิศยิ่งกว่าเขา เขาคิดออกเพียงสองคนเท่านั้น ท่านอาจารย์และท่านพ่อตำรับยาที่ช่วยต่อชีวิตให้ลู่หวันเฉิงแผ่นนั้นเขาก็ได้รับมาจากบิดา ไม่แน่ว่าท่านพ่ออาจมีวิธีอื่นที่จะช่วยยื้อชีวิตลู่หวันเฉิงไปได้อีก ตามธรรมเนียมของชนชั้นสูงหากภรรยาต้องการพาสามีกลับบ้านเดิมจะต้องได้รับอนุญาตจากนายหญิงก่อน ทว่าบัดนี้นอกจากหนานอันโหผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจเรื่องภายในจวนโหก็คือหลินชิงหยู ดังนั้นไม่ว่าเขาจะอยากไปที่ใด จึงไม่จำเป็นต้องแจ้งให้ใครทราบ เพียงแต่เขาที่ต้องการให้ลู่หวันเฉิงพักอยู่ที่จวนสกุลหลินชั่วคราว ก็ยังต้องขอความเห็นชอบจากหนานอันโหให้เป็นกิจจลักษณะ ครั้นเขาแจ้งว่าจะพาลู่หวันเฉิงกลับไปรักษายังจวนสกุลหลิน หนานอันโหทราบดีว่าฝีมือทางการแพทย์ของหลินเย่วนพันนอนั้นเยี่ยมยอดไร้เทียมทาน เลยยอมพยักหน้าอนุญาตให้อย่างไม่มีข้อกังขา ต่อจากนั้นหลินชิงหยูก็พาลู่หวั่นเฉิง ฮวนถงและวาลู่กลับจวนสกุลหลิน หนนี้เขากลับบ้านกระทันหันพาให้บิดามารดาและน้องชายต่างตกใจระคนดีใจกันยกใหญ่ หลินชิงเฮ่อที่ยังจำพี่ชายอย่างลู่หวั่นเฉิงคนนี้ได้แม้จะเจอกันเพียงครั้งเดียวเอ่ยอย่างไม่คิดอะไรตามประสาเด็ก พี่หวั่นเฉิงท่านผอมลงมากเลยขอรับ มารดาหลินหน้าถอดสีแต่ลู่หวั่นเฉิงที่นั่งอยู่บนรถเข็นกลับพูดว่าชิงเฮ่อน้อยก็สูงขึ้นมากเช่นกัน หลินชิงเฮ่อเขินอายจนต้องหลบอยู่หลังมารดา อย่างไรก็เป็นพี่น้องกันแท้ๆเรียวคิ้วและดวงตาของหลินชิงเฮ่อจึงคล้ายคลึงกับหลินชิงหยูถึงห้าหกส่วน ยามได้มองหลินชิงเฮ่อลู่หวั่นเฉิงรู้สึกเป็นปลื้มอย่างไรชอบกลที่เหมือนได้เห็นหลินชิงหยูสมัยเด็ก มารดาหลินพรูลมหายใจเผยยิ้มเอ่ย พวกเจ้ากลับมาได้ทันเวลาพอดีหากมาช้ากว่านี้บิดาเจ้าก็จะออกเดินทางแล้ว เดินทาง หลินชิงหยูหันมามองบิดาหลิน ท่านพ่อจะไปที่ใดหรือขอรับ บิดาหลินเอ่ย ยงเหลียง ยงเหลียงตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของแคว้นต้าหยู ติดกับซีเซียงเดิมซีเซียงเป็นส่วนหนึ่งของต้าหยู ทว่าหลายปีมานี้หลังจากสั่งสมกำลังจนแข็งแกร่งขึ้นก็เริ่มคิดการกบฏ พยายามจะหลุดพ้นจากการควบคุมของต้าหยู แล้วตั้งตนขึ้นมาเป็นใหญ่แทนที่ หลินชิงหยูเอ่ยถาม พื้นที่ทางซีเปยออยู่ในช่วงสงครามเหตุใดท่านพ่อจึงต้องไปยงเหลียงยามนี้ขอรับ บิดาหลินตอบอย่างเคร่งเครียด เมื่อครึ่งเดือนก่อนแม่ทัพใหญ่กู้โชคร้ายถูกยิงด้วยธนูพิษในสนามรบหลังดึงธนูออก กลับยังมีพิษตกค้างอยู่แพทย์ทหารประจำกองทัพและหมอมากฝีมือแห่งยงเหลียงต่างอับจนหนทาง จึงส่งฎีกามากราบทูลว่าแม่ทัพใหญ่กู้ร่างกายอ่อนแอขึ้นทุกวันเนื่องจากพิษตกค้าง หากยังปล่อยเอาไว้เช่นนี้อีกเกรงว่าจะเป็นอันตรายร้ายแรง ฮ่องเต้จึงมีพระบัญชาให้ข้าออกเดินทางทันที เร่งมุ่งหน้าสู่ยงเหลียงทั้งวันทั้งคืนเพื่อรักษาแม่ทัพใหญ่กู้ ลู่หวั่นเฉิงที่ตัวเองก็ใกล้จะตายอยู่รอมร่อย่อมไม่สนใจความเป็นความตายของผู้อื่น ยงเหลียงห่างไกลจากเมืองหลวงมาก ต่อให้รับเร่งเดินทางโดยไม่หยุดพัก อย่างน้อยก็ต้องใช้เวลาครึ่งเดือน จะทันหรือขอรับ บิดาหลินถอนใจ หวังว่าคนดีเช่นแม่ทัพกู้สวรรค์เบื้องบนจะคุ้มครอง ในฐานะที่เป็นมนุษย์คนหนึ่งหลินชิงอยู่ย่อมเห็นแก่ตัวไม่ต้องการให้บิดาเดินทางไปยังพื้นที่สงครามในเวลานี้ ทว่าผืนดินเป็นของโอรสสวรรค์มิใช่ของขุนนางงพวกเขาชาวต้าอยู่จำต้องก้มหัวให้กับอำนาจแห่งจักรพรรดิไปชั่วชีวิต อีกทั้งแม่ทัพใหญ่กู้ ก็นับเป็นบุคคลที่ควรค่าแก่การช่วยชีวิต หลินชิงหยูจึงเอ่ยว่า ขอให้ท่านพ่อระมัดระวังรอบคอบ รักษาเนื้อรักษาตัวด้วยขอรับ วิวาห์สามคราตอนที่ยี่สิบแปด บิดาหลินทราบว่าที่หนนี้บุตรชายคนโตพาสามีกลับมาบ้านด้วยจะต้องมีเรื่องสำคัญ จึงนำคนทั้งสองมาที่ห้องหนังสือ หลินชิงหยูโบกมือไล่ข้ารับใช้ที่เข้ามารินชาออกไป ก่อนหยิบขวดใบหนึ่งออกมาจากแขนเสื้อ ยื่นมันให้บิดา ท่านพ่อท่านจำกลิ่นนี้ได้หรือไม่ขอรับ บิดาหลินเปิดจุกออกดมกลิ่นเพียงเล็กน้อยและเอ่ยอย่างครุ่นคิดว่า กลิ่นนี้เข้มข้นชัดเจนหอมนานไม่คลายคล้ายคลึงกัน หงเกี้ยวหง เอกลักษณ์ของตำหนักเฟื่องออี้อยู่แปดเก้าส่วน บิดาหลินรับราชการเป็นใหญ่วนพันนอแห่งสำนักหมอหลวงมานาน แม้ตำแหน่งขุนนางจะไม่ได้สูงอะไร แต่ก็เป็นถึงขุนนางใกล้ชิดโอรสสวรรค์ พระวรกายของฮ่องเต้และฮองเฮาล้วนได้รับการดูแลรักษาโดยบิดาหลิน ซึ่งเขาจะต้องเข้าไปตรวจชีพจรให้แก่ฮองเฮาที่ตำหนักเฟื่องออี้ทุกๆสามวันด้วยเหตุนี้จึงค่อนข้างจะคุ้นเคยกับกลิ่นหงเกี้ยวหงดี หลินชิงอยู่ยิ้มจนปัญญา คล้ายเพียงแปดเก้าส่วนเองหรือ ลู่หวั่นเฉิงเอ่ย ที่แท้ช่วงนี้เจ้าก็ยุ่งอยู่กับการปรุงเครื่องหอมที่ฮองเฮาใช้เองหรอกหรือ แต่เจ้าอยู่ที่ตำหนักเฟื่องออี้แค่เพียงไม่นาน สามารถปรุงได้จนคล้ายต้นฉบับถึงแปดเก้าส่วนก็นับว่าไม่เลวแล้ว หลินชิงอยู่ส่ายหน้า ยังไม่พอ เครื่องหอมและสมุนไพรมีจุดที่ใช้ร่วมกันได้ไม่น้อย ดังนั้นเขาควรจะทำมันออกมาให้ดียิ่งกว่านี้ เจ้าคาดหวังในตัวเองมากเกินไปควรลดมันลงสักหน่อย ลู่หวั่นเฉิงเกลี้ยกล่อมเขา ถ้าเจ้ารู้จักพอใจในตัวเองเจ้าก็จะมีชีวิตแบบที่ไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องกังวล หลินชิงอยู่ตวัดตามองลู่หวั่นเฉิงอย่างเย็นชา ยามนี้เจ้าจะเถียงกับข้าให้จงได้เลยใช่หรือไม่ ลู่หวั่นเลิงพูดกลั้วหัวเราะ เข้าใจแล้วแล้วแล้วข้าผิดเองเจ้าอย่าดุข้าต่อหน้าท่านพ่อตาสิ เช่นนี้มันทำให้ข้าดูไม่มีสถานะใดในครอบครัวเลย บิดาหลินที่ได้เห็นคนทั้งสองลับฝีปากกันไปมา ก็พอจะเข้าใจแล้วว่าเพราะเหตุใดลู่หวั่นเฉิงถึงมีชีวิตอยู่มาจนถึงตอนนี้ ตำรับยาที่ตนมอบให้หลินชิงอยู่เมื่อวันนั้นยังคงออกฤทธิ์ของมันอยู่ หลินชิงอยู่ไม่อยากสนใจใครบางคนอีก จึงเอ่ยว่า ท่านพ่อขอรับกลิ่นเครื่องหอมที่ตำหนักเฟื่องออี้ตำหนักฉางเล่อและที่ตำหนักบูรพาใช้นั้นท่านช่วยนำตัวอย่างมาให้ข้าได้หรือไม่ บิดาหลินรับราชการในตำแหน่งใหญ่วนพระเอนอแห่งสำนักหมอหลวงมานาน มีคนรู้จักมากมายทั้งจากสำนักแพทย์และสำนักหมอหลวง เขาให้ความสำคัญกับการอบรมบ่มเพาะผู้มีความสามารถเป็นอย่างมาก หมอหลวงน้อยคนใดที่เพิ่งเข้าสำนักหมอหลวง ล้วนเคยได้รับคำชี้แนะจากเขามาแล้วทั้งนั้น หนึ่งในนั้นมีเด็กใหม่คนหนึ่งที่ฐานะทางบ้านยากจนแต่ประพฤติตัวดี มุมานะใฝ่เรียนรู้เขาจึงรับเด็กใหม่คนนี้เป็นศิษย์ของตน ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้แก่อีกฝ่ายเท่าที่จะทำได้ หมอหลวงที่ยังด้อยประสบการณ์จะสามารถทำการรักษาให้ได้แค่ขันทีและนางกำนัลภายในวังหลวงเท่านั้น เนื่องจากศิษย์คนนี้ของเขามีฝีมือทางการแพทย์ยอดเยี่ยม ประกอบกับนิสัยใจคอเข้ากับคนอื่นได้ง่ายทำให้รู้จักขันทีและนางกำนัลเยอะพอพอสมควร ไม่แน่ว่าอาจนำสิ่งของที่หลินชิงอยู่ต้องการมาจากทั้งสามตำหนักนั้นได้ จะลองดูสักครั้ง บิดาหลินเอ่ย แต่เจ้าอยากได้ของพวกนี้ไปทำไม บิดาหลินระมัดระวังรอบคอบมาทั้งชีวิต หากรู้ว่าบุตรชายคนโตของตนและลูกเขยลอบวางแผนปลิดชีวิตว่าที่จักรพรรดิ เกรงว่าคงไม่สามารถทำใจยอมรับได้ หลินชิงอยู่ไม่ต้องการให้ครอบครัวเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลยตอบเพียงแค่ ข้าย่อมมีหนทางนำมันไปใช้ท่านพ่อเลิกถามเถิดขอรับ บิดาหลินเผยสีหน้ากังวล ชิงอยู่ไม่ว่าเจ้าคิดจะทำอะไรเรื่องภายในวังหลวงก็ไม่ใช่เรื่องที่พวกเราจะเข้าไปยุ่งด้วยได้ หลินชิงอยู่หัวเราะ ท่านพ่อวางใจเถิดข้ารู้ขอบเขตดีขอรับ ขอบเขตของเขาไม่มีอะไรซับซ้อนเพียงแค่ต้องการชีวิตของเซียวเชิงก็เท่านั้น บิดาหลินพยักหน้าก่อนหันไปหาลู่หวั่นเฉิง ยากนักกว่าท่านโหน้อยจะได้มาที่นี่สักครา ให้ข้าช่วยตรวจชีพจรดูสักหน่อยได้หรือไม่ ลู่หวั่นเฉิงยื่นแขนออกไป ขอบพระคุณท่านพ่อตาขอรับ ยามบิดาหลินตรวจชีพจรมักไม่แสดงอารมณ์ความรู้สึกผ่านทางสีหน้า ขณะที่หลินชิงอยู่รอคอยอย่างอดทน ก็รู้สึกร้อนรนกระวนกระวายขึ้นมาอย่างไร้สาเหตุ ความจริงแล้วเขารู้ดีอยู่แก่ใจร่างกายของลู่หวั่นเฉิงมาถึงขั้นนี้ ต่อให้บิดาของเขาจะมีฝีมือการรักษาล้ำเลิศมากเพียงใด อย่างมากก็ช่วยได้แค่ยื้อเวลาออกไปอีกสักระยะ หรือย่นระยะเวลาให้ไปสบายเร็วขึ้นเท่านั้น เขาไม่มีความจำเป็นต้องกังวลเพราะไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไรล้วนอยู่ในความคาดหมายของเขาทั้งสิ้น หลินชิงหยูบังคับให้ตัวเองพยายามสงบจิตสงบใจจนกระทั่งบิดาผละมือออกเขาจึงถามด้วยท่าทีนิ่งสงบท่านพ่อเป็นอย่างไรขอรับ ฝ่ายนั้นจดจ้องหลินชิงหยูอย่างล้ำลึกตำรับยาที่ข้าให้เจ้าเจ้าปรับใหม่บางส่วนหรือ ขอรับข้าเปลี่ยนจากยาแรงที่มีพิษค่อนข้างรุนแรงเป็นรากเกออเกินและโสมซานซีที่เบาลงมาผลข้างเคียงคงไม่น่าจะร้ายแรงมากนัก รากเกออเกินและโสมซานซี่เป็นยาดีเพียงแต่หากใช้ร่วมกับสมุนไพรที่เหลือเกรงว่า บิดาหลินหยุดพูดไม่เอ่ยอะไรต่ออย่างไว้หน้าลู่หวั่นเฉิงหันไปมองค้อนหลินชิงหยูแม้กระทั่งท่านพ่อตายังรู้แล้วว่านกเขาของเขาไม่ขันช่างขายหน้าจนอยากเอาปี๊บมาคลุมหัว ยังดีที่บิดาหลินไม่ได้ติดใจเรื่องนี้มากนักตอนนี้แตกต่างจากที่ผ่านมาร่างกายของท่านโหน้อยเวลานี้ยาที่มีฤทธิ์อ่อนไม่อาจชดเชยส่วนที่บกพร่องจากอาการป่วยของเขาได้หากต้องการยื้อเวลาออกไปให้นานยิ่งกว่านี้มีเพียงการใช้ยาแรงเท่านั้นที่จะช่วยได้ ลู่หวั่นเฉิงถามหากใช้ยาแรงแล้วว่าจะเป็นเช่นไรขอรับ บิดาหลินและหลินชิงหยูมองสบตากันไม่มีใครยอมปริปาก ลู่หวั่นเฉิงเข้าใจทันทีพูดกลั้วหัวเราะเช่นนั้นอย่าใช้จะดีกว่าข้ากลัวเจ็บเหลือเกินขอรับ เสียงเคาะประตูดังขึ้นก่อนที่เสียงใสกระจ่างของหลินชิงเฮ่อจะดังมาจากนอกประตูท่านพ่อท่านพี่พี่หวั่นเฉิงท่านแม่บอกว่าถึงเวลารับประทานมื้อเย็นแล้วขอรับ หลินชิงหยูเปิดประตูออกไปชิงเฮ่อเจ้าเข็นพี่หวั่นเฉิงไปที่โถงหน้าก่อน ลู่หวั่นเฉิงจงใจถามหลินชิงเฮ่อชิงเฮ่อเข็นข้าได้ด้วยหรือ หลินชิงเฮ่อพยักหน้ารัวๆได้ขอรับขอรับข้าแรงเยอะมาก คล้อยหลังคนทั้งสองหลินชิงหยูถามขึ้นว่าท่านพ่อไม่มีวิธีอื่นแล้วจริงๆหรือ บิดาหลินถอนหายใจยืดยาวให้จวนหนานอันโหวจัดเตรียมงานศพไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเถิดไม่เกินสองเดือนนี้ เวลาเพียงสองเดือนมากพอให้พวกเขาเอาชีวิตของเซียวเชิงด้วยหรือ หลินชิงหยูหลับตาลงเอ่ยแค่ว่าเข้าใจแล้วขอรับ ลู่หวั่นเฉิงนั่งล้อมวงรับประทานมื้อเย็นร่วมกับครอบครัวสกุลหลินทั้งสี่คนมารดาหลินที่คำนึงถึงคนป่วยสั่งให้ห้องครัวปรุงอาหารอ่อนๆย่อยง่ายมาหลายอย่างและเนื่องจากวันพรุ่งนี้บิดาหลินจะต้องออกเดินทางมุ่งหน้าสู่ยงเหลียงอาหารมื้อนี้จึงถือเป็นการเลี้ยงส่งเขา ลู่หวั่นเฉิงท่าทางอารมณ์ดีไม่เบามุมปากแต้มรอยยิ้มบางๆขยับตะเกียบคีบนั่นคีบนี้ไม่ว่างเว้นทุกครั้งเขาจะคีบมาวางไว้ในถ้วยทีละเล็กทีละน้อยไม่นานภายในถ้วยก็เต็มแน่นไปแล้วครึ่งถ้วย หลินชิงหยูทราบดีว่าบัดนี้ลู่หวั่นเฉิงกินได้แค่โจ๊กเพียงอย่างเดียวอย่างอื่นแทบจะกลืนไม่ลงแล้วดังนั้นการที่ลู่หวั่นเฉิงทำเช่นนี้ก็เพราะไม่อยากขัดความสุขของพวกเขา ทว่าการกระทำเช่นนี้ต่างหากที่ทำให้คนอื่นหมดสนุกมากที่สุดมิฉะนั้นเหตุใดหลินชิงหยูเห็นอาหารจานโปรดของตัวเองวางเรียงรายอยู่ตรงหน้าหากแต่ไม่รู้สึกอยากกินมันเลยสักนิด ระหว่างมื้ออาหารบิดาหลินเอ่ยถึงศิษย์ของตนที่สำนักหมอหลวงข้าสั่งบ่าวไปแจ้งข่าวที่บ้านเขาแล้วว่าให้มาที่จวนในวันพรุ่งนี้เจ้าต้องการสิ่งใดก็ให้บอกเขาไป หลินชิงหยูพยักหน้า ขอรับ ชิงหยู มารดาหลินขานเรียกเสียงเบาสื่อว่าให้เขาหันไปดูอาการลู่หวั่นเฉิง ภาพที่ปรากฏตรงหน้าคือลู่หวั่นเฉิงนั่งอยู่บนรถเข็น ศีรษะเอียงไปด้านข้างเล็กน้อยดวงตาปิดสนิทสีหน้านิ่งสงบส่วนในมือ ยังถือตะเกียบเงินเอาไว้ ครอบครัวสกุลหลินหันมองหน้ากันแล้ววางตะเกียบลงอย่างพร้อมเพรียง หลินชิงเฮ่อขานเรียกด้วยความระมัดระวัง พี่หวั่นเฉิง หลินชิงหยูแสดงท่าทางว่าให้เงียบเสียง ก่อนเอ่ยเสียงเบาว่าเขาเพียงแค่หลับไปเท่านั้น โดยสารรถม้าจากจวนหนานอันโหมายังจวนสกุลหลิน ประกอบกับสนทนากันอยู่นานสองนานเช่นนี้ ลู่หวั่นเฉิงถึงได้สัปหงกระหว่างที่ครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา หลินชิงหยูเรียกฮวนถงและวาลู่เข้ามา พาท่านโหน้อยไปพักผ่อนที่ห้อง ฮวนถงเอ่ยถาม คุณชายท่านหมายถึงห้องใดขอรับ หลินชิงหยูชะงักกึก มารดาหลินจึงเอ่ยว่า ชิงหยูห้องของเจ้าเก็บกวาดเรียบร้อยแล้ว อย่างไรท่านโหน้อยก็นอนร่วมห้องด้วยกันกับเจ้า เช่นนั้น หลินชิงหยูลังเลพักหนึ่งถึงพูดขึ้นมาว่า ให้เขาพักที่ห้องรับรองแขกก็แล้วกัน ที่จวนโหเขามีเหตุผลที่ทำให้ต้องนอนบนตั่งภายในห้องเดียวกับลู่หวั่นเฉิง แต่ในเมื่อได้กลับมาบ้านแล้วพวกเขาก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องนอนด้วยกัน ส่วนเหตุผลที่เขายอมนอนร่วมห้องกับลู่หวั่นเฉิงมาโดยตลอด เริ่มแรกเป็นเพราะต้องการปิดปากเหลียงซื่อ ทว่าภายหลัง ภายหลังคงเป็นเพราะความเคยชินจนคร้านจะย้ายออก มันไม่ใช่ความเคยชินที่ดีเท่าไรนัก แต่กลับเป็นเช่นนี้เรื่อยมาจนเกือบครบปีแล้ว หลินชิงหยูสั่งให้ฮวนกงและวาลู่คอยเฝ้าลู่หวั่นเฉิงอยู่ที่ห้องรับรองแขก ส่วนเขากลับมาพักยังห้องนอนของตน ตั้งแต่จำความได้เขานอนภายในห้องนอนห้องนี้มาโดยตลอด จวบจนกระทั่งสวมใส่ชุดแต่งงานในห้องนี้ และแต่งงานย้ายเข้าจวนโหไป ภายในห้องถูกปัดกวาดจนสะอาดหมดจด เครื่องเรือนของตกแต่งยังเหมือนเช่นในความทรงจำของเขาไม่มีผิดเพี้ยน ทว่าเขากลับเอาแต่รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดแผกไป หากตรงกลางระหว่างเตียงและตั่งมีฉากกั้นลวดลายยวนยางเล่นน้ำกางกั้น หลินชิงหยูสลัดความคิดนั้นทิ้งไป เป่าเปลวเทียนให้มอดดับแล้วนอนหลับไปเพียงลำพัง เข้าตรู่วันถัดมาหลังบิดาหลินกล่าวลาภรรยากับลูกๆก็ออกเดินทางไปยังยงเหลียงโดยมีทหารองครักษ์สกุลกู้คอยอารักขา ทั้งที่ไม่มีใครเข้าไปปลุกลู่หวั่นเฉิงให้ตื่น แต่เขากลับตื่นเองซ้ำยังตื่นเช้ายิ่งกว่าหลินชิงหยู และไปเคารพบิดาหลินเป็นการส่วนตัว ก่อนจะออกมาส่งบิดาหลินขึ้นรถม้าพร้อมครอบครัวสกุลหลิน หลินชิงหยูเอ่ยถาม ยายวันนี้เจ้าถึงตื่นเช้าได้ คงเพราะเมื่อวานหลับเร็วกระมัง ลู่หวั่นเฉิงพูดเรียบเรื่อย เช้าหน่อยไม่ดีหรือเจ้าจะได้เลิกบ่นที่ข้านอนมาก หลินชิงหยูชะงัก ข้าไม่บ่นแล้วเจ้าอยากนอนมากเพียงใดก็นอนไป ลู่หวั่นเฉิงหยีตาทอดตามองแสงแห่งรุ่งอรุณที่ไม่ได้เห็นมาเห็นนาน หลังจากนี้มีเวลาให้นอนอีกมากมาย ยามนี้จะนอนน้อยลงสักหน่อยก็ไม่เป็นไร หลินชิงหยูยืนอยู่ข้างรถเข็นมองดูอาทิตย์ยามเช้าเป็นเพื่อนลู่หวั่นเฉิงพักหนึ่งถึงเอ่ยปาก เข้าข้างในกันเถอะ หลินชิงเฮ่อถึงวัยศึกษาเล่าเรียนมานานแล้ว โดยปกติจึงต้องไปสำนักศึกษาเป็นประจำ แต่มารดาหลินเห็นว่านานทีหลินชิงหยูจะได้กลับมาบ้าน เลยอนุญาตให้บุตรชายคนเล็กหยุดสองสามวันเพื่อให้สองพี่น้องได้อยู่ด้วยกัน หารู้ไม่ว่าตอนอยู่กับพี่ชายหลินชิงเฮ่อไม่ได้ผ่อนคลายมากไปกว่าตอนอยู่สำนักศึกษาเลย ทั้งต้องท่องหนังสือเขียนอักษร ห้ามขาดแม้แต่อย่างเดียว ลู่หวั่นเฉิงเห็นคนตัวโตและคนตัวเล็กตั้งหน้าตั้งตาศึกษาหาความรู้จึงหยิบพู่กันขึ้นมาบ้าง ขีดขีดเขียนเขียนลงบนกระดาษอย่างเบื่อหน่ายพอหลินชิงอยู่เงยหน้าขึ้นของลู่หวั่นเฉิงหลังฟังหลินชิงเฮ่อทองตำราจบ ก็เห็นอีกฝ่ายอ้าปากหาวอดมือจับพู่กันครั้นได้สบตากับเขาจากที่คิดจะหมุนพู่กันเล่นก็หยุดมือ แล้วค่อยๆหยิบปืนระยะอันหนึ่งออกมาจากเสื้อ ก่อนเริ่มควงมันเล่นอย่างคล่องแคล่ว หลินชิงเฮ่อมองด้วยความสนใจกระตุกแขนเสื้อหลินชิงอยู่พร้อมเอ่ยว่าท่านพี่ข้าอยากฝึกแบบนั้นขอรับ หลินชิงหยูปฏิเสธอย่างเย็นขาไม่อนุญาต หลินชิงเฮ่อแสดงออกชัดเจนว่าผิดหวัง ลู่หวั่นเฉิงจึงขยิบตาให้ ไม่เป็นไรข้าจะแอบสอนเจ้าเองทีหลัง หลินชิงหยู ต่อมาอีกพักหนึ่งแม่นมของมารดาหลินก็เข้ามาแจ้งว่าทำขนมไว้หลายอย่าง ให้คุณชายทั้งสามท่านไปกินก่อนแล้วค่อยกลับมาเรียนกันต่อ หลินชิงเฮ่อพลันถามอย่างคาดหวัง ท่านพี่ข้าพักได้หรือไม่ขอรับ หลินชิงหยูยิ้มจาง ไปเถิด หลังจากนั้นหลินชิงเฮ่อก็จูงมือแม่นมเดินจากไปอย่างเบิกบาน ก่อนลู่หวั่นเฉิงจะถามหลินชิงหยูว่า เจ้าไม่ไปกินหรือ หลินชิงหยูก้มหน้าตรวจอักษรที่หลินชิงเฮ่อคัดเมื่อสักครู่ ข้าไม่หิว ลู่หวั่นเฉิงมองคนตรงหน้าอยู่พักหนึ่ง ชิงหยูคืนนี้ข้ายังต้องนอนที่ห้องรับรองแขกหรือไม่ หลินชิงหยูใจกระตุกถามกลับว่า ที่ห้องรับรองแขกทำให้เจ้านอนไม่หลับหรือ ลู่หวั่นเอิงตอบเนิบช้า ก็เปล่า เขาคล้ายอยากพูดอะไรอีกแต่กลับได้ยินเสียงฮวนถงรายงานดังมาจากข้างนอกเสียก่อน คุณชายหมอหลวงหูมาแล้วขอรับ หมอหลวงหูหรือหูจี้ก็คือศิษย์คนนั้นที่บิดาหลินเอ่ยถึง เชิญเขาไปรอที่โถงหน้าสักครู่ แม้จะมีเรื่องสำคัญแต่หลินชิงหยูก็ยังไม่ลืมเวลาดื่มยาของลู่หวั่นเฉิง ฮวนถงมาเข็นท่านโหน้อยกลับห้องไปกินยา ลู่หวั่นเฉิงมองแผ่นหลังหลินชิงหยูที่เดินจากไปอย่างรีบร้อนด้วยสีหน้าซับซ้อน ฮวนถงเดินมาหยุดตรงหน้าเขาแล้วพูดว่า ท่านโหวน้อยข้าจะเข็นท่านกลับห้องเองขอรับ ลู่หวั่นเฉิงนิ่งเงียบอยู่นานจู่ๆก็หลุดหัวเราะออกมาพูดเสียงเบา ฮวนถงข้ารู้สึกห่อเหี่ยวอย่างไรชอบกล ทำเช่นไรดี ฮวนถงไม่เข้าใจ ยายท่านโหน้อยจึงห่อเหี่ยวเล่าขอรับ ลู่หวั่นเฉิงครุ่นคิดเอ่ยตอบอย่างไม่มั่นใจ ดูเหมือนจะเป็นเพราะ คนที่เคยชินกลับมีค่าเพียงคนเดียว